แห่งความรัก phayaotv เป็นเหมือนเกี้ยว เจือกฟัน คือมาร่วมใจกูบ้าน เมือง
เฮา
พะเยา เมือง พะเยาน้ำกว้าง ดินแดนถิ่นบ้านแห่งความรัก phayaotv เป็นเหมือนเกี้ยวเจือกฟัน
แต่สาระมันมีก่อนที่ปีอู้ปีถาม
คือมาร่วมใจ กูบ้า
ยังเป็นอัน
น
แห่งปีแห่งเดือนแห่งวัน
เมื อง
นาคฮักษาดินอย่าง
พะเย
นาคน้ำกี่ตัว
โอ้ยมันจะได้นะ
า
นาคน้ำกี่ตัวอย่างเงี้ยมีในนี่ก็นี่เนาะ
พะเยาน้ำกว้าง ดินแดนถิ่นบ้านแห่งความรัก phayaotv เป็นเหมือนเกี้ยวเจือกฟัน คือมาร่วมใจกูบ้าน เมือง พะเยา เมือง พะเยาน้ำกว้าง ดินแดนถิ่นบ้านแห่งความรัก phayaotv เป็นเหมือนเกี้ยวเจือกฟัน คือมาร่วมใจกูบ้าน เมือง พะเยา
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
ขณะนี้ท่านกำลังได้เข้าสู่ช่วงบรรยากาศของปีใหม่เมือง
ครับ
ทาง phayaotv ทีวีเพื่อชุมชน
ครับ ครับ
กับรายการประเพณีพิธีการ
แม่นละครับ
นะครับของเฮาทั้งสองแล้วก็สนับสนุน
ครับ
ก็ในนามของกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่8พะเยาสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับวันนี้มาปะกันในวันอังคารที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2566 เปิดทีวีหรือว่าเปิด เปิ้นฮ้องว่าเปิดโซเชียลเข้ามาเพจ
ครับ
phayaotv ก็ตึงปะว่า
ปะหมู่เฮาเลยเนาะ
ปะหมู่เฮานะครับ <laughs> ทีวีชุมชนอยู่แล้วครับชุมชนอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นก็ 10 โมงกึ่งของวันอังคารทุกวันเปิดมาผ่อเต๊อะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ฮับกลิ่นอายปี๋ใหม่เมืองนะครับ ปี๋ใหม่เมืองเข้ามาแหมแล้วนั่นนะครับ
ครับสาบตุง สาบดอกเอี้ยงเผิง ครับ นี่ก็ตึงเข้าปี๋ใหม่เมือง ดอกสมพอ ดอกไอ้ลมแล้งเนาะ มันตึงเปิงกับปี๋ใหม่แต๊เนาะ
ครับ วันนี้มาปะกับ ครับ ท่านทั้งสองนะครับ ครับ ก็คือผมนายสยาม ศักดิ์ร้อน นักวิชาการวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ปี้เจษฎากร บุญยศนะครับ ครับ นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการนะครับ วันนี้ปี๋ใหม่เมือง
ครับ
นะครับ ตี้เฮาอู้เกริ่นไว้ตะกี้
แม่น แม่นแล้วครับ
สาบจ้อ สาบดอก สาบตุง มีใผเตียนปู๋จา
ครับ นะครับ มีเตียนปู๋จานี่ <laughs> กี่บาทหมดนะ
ก็เดี๋ยวก็ว่ากั๋น
เอา เดี๋ยวก็ว่ากั๋นเนาะ
ซึ่งความสำคัญของปี๋ใหม่เมืองของเฮา ถ้าต๋ามปฏิทิน ผมฮู้สึกว่าปฏิทินกระด้างเนาะ ตี้หน่วยงานราชการ ครับ หรือว่า
แม่นๆ
ในปฏิทินสากลทั่วไปเปิ้นจะ ครับ ก๋ำหนดไว้แหมวันนึ่ง
ครับ
และกับปฏิทินเมืองของฉบับวัดธาตุคำก็ดี ฉบับของสำนักศิลปวัฒนธรรมของ ครับ มช. ก็ดี
ครับ
ของอาจ๋ารย์สนั่น ธรรมธินะครับ ขออนุญาต
เอ่ยจื้อเอ่ยนามเปิ้นเนาะ
นะครับ ซึ่งได้ข่าวว่าบ่ตัดกั๋น
เออ บ่ตัดกั๋นอย่างใดนะปี้หนาน
บ่ตัดกั๋น บ่ตัดกั๋นนี่บ่ได้หมายความว่าปฏิทินเมืองกับปฏิทินเมืองบ่ตัดกั๋น อี้บ่ใจ้นะ
อ๋อ ครับ ครับ
บ่ตัดกั๋นนี่ก็คือว่าปฏิทินสากล
ครับ
กับปฏิทินเมืองเนี่ย
ครับ
แป๊ดกั๋นไปหน้อย
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวผมจะหื้อตังปี้เจตได้อู้
ครับ
นะครับ ว่าตี้ไปตี้มามันเป๋นจาใด มันตัดกั๋น มันแป๊ดกั๋นจาใดเอี้ยครับ
ครับ ก็คือในต๋ามก๋านเคลื่อนของวัน มันเปลี่ยนไปต๋ามสุริยะเนาะ ในอดีตนั้นเปิ้นก๋ำหนดว่าวันตี้ 13 14 15
ครับ
เนาะ 13 เป๋นวันสังขารล่อง
ครับ
14 เป๋นวันเนาหรือวันเน่า
อ๋อ
15 เป๋นวันพญาวันเนาะ
ครับ
แต่ว่าต๋ามเปิ้นปฏิทินของล้านนา หรือว่านักโหราศาสตร์เปิ้นได้คิด
ครับ
เปิ้นได้คำนวณแล้วก็วิเคราะห์มาว่า สมมุติว่าปี๋ 2401
ครับ
ครับ เถิง 2442
ครับผม
ครับ อันนี้วันสังขารล่องนี่ก็จะตรงกับวันตี้ 12
อ๋อ
ครับผม กะปี๋ 2443 จ๋นเถิง 2455 อันนี้สังขารล่องตรงกับวันตี้ 13
13
ครับผม มันกะเคลื่อนไป สมมติว่า 12 เนาะ
ครับ
แล้วก็ 13
13
ครับผม แล้วก็ปี๋ 2556 เถิง 2585 นี่
ครับ
ก๋านสังขารล่องก็จะตรงกับวันตี้ 14
อ๋อ
มันก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆ
เนี่ยครับ ผมก็เลยหื้อปี้หนานได้อู้ว่าตี้ไปตี้มามันเป๋นจาใด
ครับ
เพราะหลายๆ คนผมหันในโซเชียลในเฟซบุ๊กก็ดี
ครับ
ในกลุ่มไลน์ตี้เปิ้นแชร์กั๋นก็ดี
ครับ
บางคนก็ใจ๊กำด่ากั๋นนะครับ ด่าตุ๊เจ้าพ่อง ด่าป้อน้อยป้อหนานพ่องว่า <laughs> กู้ปี๋ผมเยียะมาจาอี้
ครับ
บ้านเมืองเปิ้นเยียะมาจาอี้
ครับ
แต่คนตี้อู้ว่ามาจาอี้นั่นคือเกิด 20 ปี๋ 30 ปี๋อยู่อย่างรุ่นผมเขา
แม่น แม่น
อย่างรุ่นปี้หนานนี่
ครับ
ซึ่งตี้ไปตี้มานะครับ อย่างตี้ปี้หนานอู้ตะกี้อะเนาะ
ครับ
ว่าเปิ้นมีมาตั้งแต่เมินละ
ครับ ก็คือปี๋ 2543 เถิง 2555 เนาะ มันก็ 113 ปี๋
อ๋อ
สังขารล่องนี่มันก็จะตรงกับวันตี้ 13
13
ตังราชก๋านเปิ้นก็เลยก๋ำหนดว่าวันตี้ 13 14 15 เนี่ยเป๋นวันสังขารล่อง
อ๋อ
วันเนา วันเน่า และวันพญาวัน
ครับ
มันก็เลยกระด้างไปเหีย
ฉะนั้นต้องหื้อตังหน่วยราชก๋านแต๊ๆ เปิ้นมาเข้าใจ๋ตรงนี้
เปิ้นมาเข้าใจ๋ตรงนี้
นะครับ แล้วก็เปลี่ยน
ครับ
ว่าตั้งแต่ พ.ศ. หยังก็เป๋นวันตี้ 14 นี่
ตั้งแต่ 2556 เนี่ย จ๋นเถิง 2585 เนี่ยจะเป๋นวันตี้
ครับ
14
14
ครับ อ๋อ เป๋นวันสังขารล่อง
ครับ เนี่ยแหละครับ ผมก็เลยอยากจะใจ๊เวทีของ phayaotv เฮาเนี่ย
ครับ
ได้ถ่ายทอดเข้าไปสู่ชุมชนว่า
ครับ
จะบ่ดีว่ากั๋น จะบ่ดีว่าด่าตุ๊เจ้า
ครับ
ด่าป้อน้อยป้อหนาน
ครับ
ว่าเปิ้นเยียะกั๋นมาจาอี้แล้ว จะไปมาลวก จะไปมาเลี่ยมเปลี่ยนของเปิ้นจะนั่นจะนี่เยียะมาตั้งแต่น้อยนะ
ครับ ครับ เหมือนกับเฮาไปผ่อวัน ผ่อเมื่อ ผ่อยามเนี่ย
ครับ
ว่าวันใดดี วันใดบ่ดีเนี่ย เฮาก็ยังผ่อฤกษ์ผ่อยามเหมือนกั๋น แม่น หื้อมันตัด หื้อมันตรง
แม่น แม่น
เพื่อตี้จะเป๋นสิ่งดีกับตั๋วของเฮาแม่นก่อเพราะฉะนั้นวันสังขารล่อง
ครับ
วันเนา หรือว่าวันเน่า วันพญาวันเนี่ย เฮาก็จะต้องผ่อหื้อมันตรงกับวันของมัน โดยเฉพาะเพราะว่ามันจะมีผลกระทบ
อ๋อ
อย่างวันเนาเนาะ เปิ้นบ่หื้อด่ากั๋นอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็ฉะนั้น ตัดนี่แหละครับ ผมก็เลยมาอู้ว่าตี้จริงราชก๋านก็บ่ได้ผิด
ครับ
เพราะเปิ้นยึดเอาปฏิทินเดิมมา
ครับ แม่นละครับ
ถ้าจะมาต๋ามปฏิทินเมืองเหนือล้านนาของเฮาในปัจจุบัน
ครับ
มันก็บ่ผิดเหมือนกั๋น
ครับ บ่ผิด
ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอยู่ตี้ว่าวัดใผ
ครับ
จะปฏิบัติอย่างใด
ครับ
บ้านใผเมืองใผ อย่างผมอย่างปี้หนานนี่จะถือปฏิบัติอันใดก็บ่ผิด
ก็บ่ผิด
ฉะนั้น ครับ ถ้าต๋ามปฏิทินตี้ผมฟังปี้หนานอู้ตะกี้แล้วก็คือ
ครับ
ปฏิทินกระด้างของราชก๋านก็คือ
ครับ
13 14 15 13 วันล่อง
ครับ
14 วันเน่า 15 วันพญาวัน
ครับ
อันนี้คือต๋ามปฏิทิน
ต๋ามปฏิทินกระด้างครับ
แต่ถ้าว่าเป๋นปี๋ใหม่เมืองของเฮาแต๊ๆ แล้วควรจะยึดถือเอา
14
4
15 16ครับผมเพราะว่าวันสังขารล่อง
16
เปิ้นกำหนดเวลาไว้ตวยนะว่า
ครับ
16:04 นาที 48 วินาทีอันนี้คือสังขารล่อง
อันนี้คือ
จะล่องตั้งแต่เวลานี้
อ๋อ ครับผม
ครับผม
สังขารหรือว่าปูสังขารเนี่ยเป๋นหน้าต๋าจะใดปี้หนาน
ครับ
ตี้จะล่องวันตี้
<laughs>
14 เนี่ย อ้อ
ก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะ สมัยเป๋นละอ่อนเนี่ย อี่ป้ออี่แม่เปิ้นก็จุผมเนาะว่าเนี่ย หื้อตื่นเจ๊าๆ เนี่ย ปู่สังขารเปิ้นจะมาเก็บขี้หญ้านะ เฮาก็ตั้งหน้าตั้งต๋าผ่อแบบ
ไปเผี้ยวไปกวาด
ไปเผี้ยว ไปกวาดไปเผี้ยวขี้หญ้าไว้ เดี๋ยวก็ไปลักพกผ่อต๋ามหน้าต่างละ สมัยก่อนเป๋นบ้านไม้เนาะ ก็ไปผ่อแล้ว เอ๊ะ ปู่สังขารมันจะมากี่โมงวะ
แต่เปิ้นจุ
แต่เปิ้นจุเฮาตื่นเจ๊า
ครับ ฉะนั้นหลักของพุทธศาสนา ครับ สังขารก็คืออายุของเฮาเนี่ย
อายุของคนเฮา
อย่างปี้หนาน 50 โอ้
โอ้ บ่เถิง 40 เนาะ ก้า 30 30 ต้นๆ นี่เต๊อะ
อันสังขารหรือสังขาระเนี่ยก็คือเป๋นอายุ
อายุของ
เฮาตี้ล่วงป๊นไปเป๋นปี๋ เป๋นปี๋ เป๋นปี๋
ครับผม
แล้วทีนี้วันตี้ 14 ผ่านไปแล้วเนาะ 14 ครับ คือวันสังขารล่องเนาะ
ครับ
สรุปก็คือหื้อเผี้ยวบ้านเผี้ยวจอง
เผี้ยวบ้านเผี้ยวจองปัดกวาด
แล้วก็ 15 นี่คือวันปูติ วันเนา
วันเนา วันเนาเนี่ยเนาะ แต่วันเฮาฮ้องวันเนานั่น
วันเนา แต่ว่า ครับ กำแต๊ๆ คือวันปูติ วันเนา ครับ วันเนานี่คือผมจะด่าปี้หนานได้ก่อ
โอ้ บ่ได้นะ
บ่ได้ ปกติก็บ่ด่าอยู่แล้วนะครับ
ปากจะเน่าจะนี่มาบ่ได้ละ
บ่ได้เนาะ จะจ่มจะแจ้ง
จะจ่มจะแจ้งนะ
บ่ได้เนาะ
ครับ บ่ได้
ฮักกั๋นจังกั๋นจะได้กั๋น
ครับ
ฮักกั๋นไว้ก่อน
ฮักกั๋นไว้ก่อนครับ อ๋อ วันนี้วันเดียวน่ะ คือคนจะฮักกั๋น จะบ่มีก๋านด่ากั๋นแจ้งกั๋น
คือว่าวันปูติ วันเนา วันตี้ ครับ 14 แล้ววันตี้ 15 นี่เป๋นวัน ตะกี้ 14 แล้วเนาะ
ครับ
15 เป๋นวันเนาละ 16 นี่เป๋นวัน
16 วันพญาวัน
พญาวัน อ๋อ
ครับผม เปิ้นก็จะปักจ้อน้อยตุงใจ๋
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ก่อ ปี้หนาน เจดีย์ทราย
15 นอกจากเป๋นวันเนาแล้วเนี่ย เฮาสามารถเอาทรายเอาหยังไปไหว้วัด
ครับ ได้ก่อ ไปไหว้วัดได้ครับผม อ๋อ เพราะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเฮาเข้าวัดเข้าวาเนาะ
ครับ
บางสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเปิ้นจะถอดเกิบไว้ตังนอก
หรือว่าบ่ได้ตันซุบเกิบก็ได้
ครับ บ่ได้ตันซุบเกิบ เปิ้นก็เดินเข้าไปในวัดในวาก๋างขวางแก้วอารามเนี่ย
อ๋อ
เวลาเปิ้นออกจากวัดมา เปิ้นก็จะเอาทรายเนี่ยติดตี๋นติดมือออกมาตวย อย่างเงี้ย เปิ้นก็ถือว่าเป๋นก๋าน
เพราะว่า
ตานทรายตานแตนอี้เนาะ
ครับ เพราะว่าหลักของคนเฒ่าบ่าเก่าเนี่ยเปิ้นจะถือว่าเป๋นกั๋วเป๋นบาป ครับ เป๋นหนี้สงฆ์
แม่น แม่นแล้ว
เปิ้นก็เลยเอาทรายเอาหยังเข้าไปแตน
ครับ
บ่เถิงกับว่าเป๋นลำรถเป๋นคิวเป๋นหยังอี้ก็ได้เนาะคือคนละน้ำโป้
ครับ ครับ น้ำคุก็ได้ คนละน้ำโป้น้ำคุก็ได้ แล้วแต่จิตเจตนาศรัทธา
จะเอาไปไว้ 13 ได้ก่อ
บ่ได้ก้า
ต้อง 14 อย่างเดียว
ครับ เอ้ย ต้อง
ต้อง 15 อย่างเดียวเนาะ
15 อย่างเดียว
14 15 นี่ก็ได้อยู่เนาะแล้วแต่ใผว่างเนาะ
ครับ แล้วแต่จะว่างครับ
แล้วก็ทีนี้ วันใดแห่ไม้ก้ำนี่ ไม้ก้ำสลีนี่
วันตี้ 15 เอ้ย
15
เดี๋ยวก่อนเด้อ 14 15 16 16 ครับ
16 ก็ได้เนาะ
ครับ 16 ก็ได้ครับ
อ๋อ ไม้ก้ำสลีหรือว่าไม้ก้ำสีเนี่ย
ครับ
ความสำคัญมันเป๋นจาใดบ่ฮู้ครับปี้หนาน
เปิ้นว่าเป๋นก๋านก้ำจูพระพุทธศาสนาเนาะ แปลว่ากิ่งไม้ต้นโพธิ์ก็เปรียบเสมือนศาสนาพุทธของเฮาเนาะเหมือนตั๋วแทนของพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
เวลากิ่งเก๊าโพธิ์เก๊าสีเนี่ยมันแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปแล้ว
ครับ
บางเตื้อมันก็กั๋วกิ่งมันหัก บางเตื้อก็กิ่งมันก็ไปตังปุ้นไปตังเพ่ เพราะฉะนั้นไม้ก้ำสีเนี่ย เฮาก็เอาไปก้ำ เพื่อหมายถึงว่าก้ำจูพระพุทธศาสนา ก้ำจูวัดจูวา ก้ำจูพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ครับผม อันนี้เป๋นความหมายของมัน
แล้วเหมือนกับเป๋นก๋านไม้ง่ามเนี่ยคือ
ครับ
นอกจากก้ำศาสนาแล้วยังเป๋นก๋านก้ำจูอายุตั๋วเก่าตวย
ครับ
เนาะ
ครับ
ตี้ว่าเหมือนกับไม้ง่ามสืบชะต๋านี่เนาะ
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
แล้วกุศโลบายตั๋วเนี้ย ตั๊ดเนี่ยผมก็เลยกึ๊ดว่าคนเฒ่าบ่าเก่านี่เปิ้นกึ๊ดไว้ดีนะครับ กึ๊ดไว้ดีคือเปิ้นหื้อชุมชน
ครับ
หมู่บ้าน
ครับ
หรือปี้น้องครอบครัวอย่างต่างๆ เนี่ย มามีความสามัคคีกั๋น
ครับ
มาปะกั๋นอย่างเงี้ยครับผมก็ว่าจะประมาณเนี้ย
ครับ
คนบ่าก่อนเปิ้นกึ๊ดไว้ประมาณนี้ บ้านเหนือมาหาบ้านใต้
ครับ
บ้านใต้ไปหาบ้านเหนือ บางเตื้อเปิ้นขนทรายก็ดี ไม้ก้ำก็ดี เปิ้นวัดนี่บ่เยียะ หรือว่าแต่ละวัดเยียะ เปิ้นอาจจะไปหากั๋นอี้ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือวันตี้ 15
ครับ
แล้ววันตี้ 16 แล้วปี้หนาน เปิ้นมีพิธีก๋านพิธีกรรมจาใดบ่ฮู้นะครับ
วันตี้ 16 เนี่ยมันเป๋นวันพญาวัน ครับผม ก็จะมีสรงน้ำพระเนาะสรงน้ำพระพุทธรูป
ครับ
สรงน้ำพระเจ้า สรงน้ำพระสงฆ์องค์เณร
อ๋อ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นแล้วครับ สรงหดน้ำใผแหม
ของเฮาก็จะไปดำหัวละ
ดำหัวละ
ครับ อ๋อ ดำหัวคนเฒ่าคนแก่ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้เฮานับถือนะครับบางคนก็จะมีก๋านไหว้ครู
ครับ อ๋อ
ครับ ไหว้ครู
ยกครู เฮียนคาถงคาถาสับยง
คาถา ครับ สับ
อ๋อ
สับขาหมึกขาลายหยังประมาณเนี้ยครับ
สับยันต์ ตี้ว่า สับหยังว่าไป
ครับ เนาะ ผม อ๋อ เปิ้นก็จะมีก๋านไหว้ครูยกครูกั๋นวันนั้นนะครับ เพราะว่าเป๋นวันแฮงเหมือนกั๋น
ถือว่าเป๋นวันตี้สุดยอด
ครับ วันสุดยอด
อ๋อ เป๋นวัน แล้วถ้าผม วันตี้สุดยอด จะไปเฮียนคาถาสาวหุมตี้ปี้หนานได้
ได้ อ๋อ เดี๋ยวบอกคาถาสาวหุมเมื่อเลยเนี่ย อ๋อ คืออู้กำใดนี่สาวมันตึงเหลียวมาทันทีเลย
โอมคะลึกตึกตักเงินนักสาวหุมนั่น
<laughs>
เออ มันเป๋นจะนี่เนาะ
เป๋นจะนี่
และทีนี้อะผมหันก๋านประชาสัมพันธ์หรือว่ารูปแบบก๋านรณรงค์ทุกปี๋เลยเกี่ยวกับก๋านหดน้ำดำหัว
ครับ ครับ
หดน้ำดำหัวเนี่ย วันนี้เฮาบ่ได้เอาก๊อกมาตวย
ครับ
เนาะ แต่ก็บ่เป๋นหยัง สมมุติว่าถ้าผมไปหาปี้หนาน
ครับ
ไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วปี้หนานจะเอามือใส่อี้ แล้วผมเอาน้ำหดอี้ได้ก่อครับ
อ๋อ บ่ได้ครับ มันเป๋นคล้ายๆ ว่าเป๋นฮีต หรือว่าเป๋นตางไทยเปิ้นนี่เนาะ
อ๋อ
เพราะว่าฮีตของเฮาเนี่ยก็คือเมื่อลูกหลานตันเต้าเนาะเอาขันน้ำขมิ้นส้มป่อยมาให้เฮาแล้ว
ครับ ครับ
เฮากับฮับเสร็จแล้วก็หื้อปอนปอนเสร็จแล้วก็พระผายหื้อ
อ๋อ
ลูกหลานตันเต้า หื้อมีความสุข อยู่เย็นเป๋นสุข
แล้ว อย่างเงี้ย แล้วเปิ้นก็ยังเปรียบได้ว่า ตี้เปิ้นเอาขันเอาหยังมาวางแล้วปุ๊บเนี่ย อย่างปี้หนานเอามือมาฮ้องเนี่ยนะ ครับ แล้วผมหดมือจะเอี้ย
เหมือนหดศพ
ถือว่าเป๋นก๋านเหมือนกับหดศพนี่เนาะ อ๋อ อันนี้คือคนเหนือเฮาจะถือจะนี่
ครับ จะถือ
แต่ถ้าภาคกลางนี่เฮาบ่ว่าเปิ้น
ครับ มันเป๋นธรรมเนียม เฮาบ่ว่าเปิ้น เป๋นธรรมเนียมของเปิ้นเนาะ
เป๋นฮีตฮอยเปิ้นเนาะ
ครับ แต่ว่าบ้านเฮา ฮีตของเฮา เฮาก็คือบ่มีก๋านหดตี้มือ
อ๋อ
ครับ มีแต่ว่ากำน้ำขมิ้นส้มป่อยมากะ อยากขับพระผาย อ๋อ หื้อลูกหลานตันเต้า แล้วก็ใส่หัวเฮาเหียนะ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือวันพญาวันตี้เฮาจะได้เอาไปดำหัวกั๋น ไปดำหัวกั๋น อันนี้ก็คือแหมนึ่งกุศโลบายเหมือนกั๋นผมว่านะ
ครับ
กุศโลบายต๋านี้ก็คือว่ากั๋นตังเฟซตังไลน์เนาะ
ครับ
อันนี้คือกุศโลบายของคนบ่าเก่าเหมือนกั๋น
ครับ
แล้วผมไปหันประเพณีวัฒนธรรมของตางเจียงใหม่ ของลำปาง
ครับ
แต่ว่าพะเยา เจียงฮายเฮานี่ผมบ่ค่อยหันเต้าใด
ครับ ครับ
นะครับ นอกเสียจากว่าเปิ้นเป๋นคนตังปุ้นแล้วมาเยียะเอา ก็คือประเพณีแป๋งหม้อดอก
อ๋อ
นะครับ
ครับ ครับ
หม้อดอกเนี่ย ถ้าต๋ามต๋ำฮาแต๊ๆ ปี๋นี้สังขารล่องวันหยังครับ
วันตี้ 14
วันศุกร์เนาะ
ครับ วันศุกร์
ตัดวันศุกร์ คนบ่าเก่าเปิ้นว่า ผู้ใดเกิด เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะ
วันเสาร์มีโจค ครับผม แล้วก็วันอังคารจักมีเคราะห์
มีเคราะห์
แล้วก็วันศุกร์กับวันอาทิตย์เปิ้นว่าจะประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ นั่นนะครับ
อันใหญ่
ผมอ่านในต๋ำฮาหั้นว่าปี๋นี้วันพญาวันตัดใส่วันติ๊ดเนาะ
ครับ ครับ
แม่นก่อ
ครับ 13 เอ้ย 14
16 วันพุธ เออ วัน 16 วันติ๊ดเนาะเออ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเปิ้นว่าคนเกิดวันติ๊ดหื้อตานหม้อดอก นี่นะครับ เปิ้นว่าอี้
ครับ
หม้อดอกของคนเจียงใหม่ คนลำปางก็คือในลักษณะนี้นะครับ ตี้เฮาโชว์อยู่นี่
อ๋อ
ก็จะมีดอกไม้เนี่ย อาจจะเป๋นหมากปู้ เป๋นดอกเอื้องเผิ้ง ดอกลมแล้ง ราชพฤกษ์นั่นนะครับ
ครับ
หรือว่ามีก๋านปักจ้อปักตุงเหีย
ครับ
แล้วเปิ้นจะแป๋งไว้สองสามอัน
อ๋อ
อันตี้นึ่งนี่เอาไปตานไว้ตี้พระเจ้าตี้วัด
ครับ ครับ
นะครับ อันตี้สองเนี่ยก็คือเอาไว้ตี้หน้าประตู๋บ้าน
อ๋อ
ประตู๋เข้าบ้านน่ะ
ครับ
อันตี้สามนี่เอาวางไว้ตี้ฮ้านน้ำหม้อ อ๋อ บนเฮือน
ครับ
นี่ ในคนบ่าเก่าเปิ้นก็ว่าจาอี้ เพราะว่าเป๋นก๋านต้อนฮับปี๋ใหม่อี้ครับ ฮับสิ่งดีๆ เหมือนกับเป๋นก๋านสักการะปู๋จา เหมือนขอขมาหยังนั่นนะครับ เอาง่ายๆ เนาะ
ครับ
ในเหมือนเป๋นก๋านขอขมาหยังต่างๆ
ครับ
ซึ่งอย่างตี้ผมอู้ตะกี้ว่าจะมีเฉพาะเจียงใหม่ ลำปาง
อ๋อ แบบนี้นะครับผมก็ว่า
แม่นนะครับ
เอ๊ะ เปิ้นเอามาไว้อะหยังครับ แล้วก็มันเป๋นประเพณีหรือว่าของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ได้อันนี้
ครับ แล้วทีนี้วันพญาวันวันตี้ 16 เนี่ยผมก็ยังบ่แล้วใจ๋เตื้อ
เอ้า แหม
นอกจากจะมีทำบุญตักบาตรมาเจ๊า
ครับ
เนาะ เสร็จเรียบร้อย ก็จะมีก๋านสรงน้ำ
สรงน้ำพระพระพุทธเจ้า
พระพุทธ
พระพุทธรูป
ครับ แล้วก็พระสงฆ์
ครับ พระสงฆ์
หลังจากนั้นก็ไปหดน้ำดำหัว
หัว
ป้อแม่
ป้อแม่
ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย
ครับ
นะครับ จะบ่มีละปู่ตาน้าลุงอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
บรรยากาศนี่คือป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้ออุ๊ยแม่หม่อนเต้าอั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปเฮียนกระท่องคาถา ไปสืบกระท่องคาถา ไปสักยันต์
ครับ
และสิ่งตี้ขาดบ่ได้ลอปี้หนาน ปู๋จาเตียนได้ก่อ ยันต์
ครับ
และสิ่งตี้ขาดบ่ได้ลอปี้หนาน ปู๋จาเตียนได้ก่อ
บ่ได้ครับ
บ่ได้เตื้อนะ
ครับ บ่ได้เตื้อครับ
ต้องเป๋นวันตี้ 17
ครับ วันตี้ 17
วัน 17 นี่เป๋นวันอะหยังครับ
ปากปี๋
ปากปี๋
ครับ ปากปี๋ก็คือว่ากุ้มทั้งปี๋
อ๋อ
คือจุดวันเนี้ยก็คือกุ้มทั้งปี๋ไปเถิงสงกรานต์ปี๋หน้าปู้นนะครับ
เตียนปู๋จานะครับ ก็จะเป๋นในลักษณะนี้เนาะ
ครับ
วันนี้เอามาหื้อปู๋จาตวย
ครับ
นะครับ ท่านใดสนใจ๋ก็คอมเมนต์เลย
เอากี่เล่มกี่กู้กี่
แต่วันนี้เฮา
มันเป๋นเตียนหยังพ่องนะปี้หนาน
แต่วันนี้เฮาบ่ขายเตื้อนะ
เอาบ่ขายล่ะ
คือนึ่ง เปิ้นก็จะมีเตียนสะเดาะเคราะห์
ครับ
ฮับโจค
ครับ
สืบชะต๋าอายุ สะเดาะเคราะห์ก็คืออย่างตี้ปี้หนานว่าตะกี้วันหยังก่อครับตี้มีเคราะห์
เดี๋ยวนะ วันคนเกิดวันเสาร์จะมีโจค
ครับ
คนเกิดวันอังคารจะมีเคราะห์ใหญ่
อ๋อ มีเคราะห์ใหญ่
ครับ คนตี้เกิดวันศุกร์กับวันติ๊ดเนี่ย จะประสบอุบัติเหตุอันใหญ่
ฉะนั้นคนเกิดวันอังคาร วันศุกร์ วันติ๊ดนี่ต้องมาปู๋จาเตียน
<laughs>
เพื่อตี้เป๋นความเจื้อและเป๋นขวัญก๋ำลังใจ๋ ว่าเฮาได้ฮับก๋านเหมือนกับเป๋นก๋านทำนายมาจาอี้
ครับ
เปิ้นว่าของจาอี้บ่เจื้อบ่ดีลบหลู่
ครับ
นะครับ โปรดใจ๊พิจารณญาณในก๋านฮับชมฮับฟังตวย
ครับ
เพราะว่ามันมีตั้งแต่ฮีตบ่าเก่าบ่าเดิมนะครับ ป้อน้อยป้อหนาน ครูบาอาจ๋ารย์ ครูบาสังฆเจ้าต่างๆ เปิ้นก็จะมีเตียนแต่ละต๋ำฮาของเปิ้น
ครับ
นะครับ เพื่อเป๋นก๋านสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ฮับโจคปี๋ใหม่
ครับ
นะครับ ฮับโจค แล้วก็สืบโหราจะต๋าตั๋วเก่า
ครับ
หื้ออยู่ดีมีสุข
ครับ
นี่นะครับ
เปิ้นก็จะสืบจะต๋าตั้งแต่วันพญาวัน วันปากปี๋
วันปากปี๋
ส่วนมากก็ปากปี๋นะครับ ปากปี๋นี่มันมีสงเคราะห์แหมนะปี้หนาน
ครับ หลังจากนั้นเปิ้นไปสงเคราะห์บ้านก่อน
สงเคราะห์บ้าน
สงเคราะห์บ้านเคราะห์เฮือน สงเคราะห์ตั๋วเก่า
ครับ
แล้วจากนั้นป๋ายบ่ปอก็ยังมีก๋านปู๋จาเตียนแหม
ครับ
อันนี้ก็คือสาระตี้เฮาจะนำมาอู้ในช่วงของปี๋ใหม่เมือง
ครับ แต่ว่าเฮาลืมอู้ไปนะว่าปี๋นี้นางสงกรานต์จื้ออะหยัง
ครับ หน้าต๋าเป๋นจาใด
หน้าต๋าเป๋นจาใด
ปี้ลองอู้กำลอ เพราะว่าเวลาเฮามีจ๋ำกัดนะครับ
เปิ้นว่านางสงกรานต์ปี๋นี้เนี่ย บางต๋ำราเปิ้นว่าจื้อนางหยังก่อนะ เดี๋ยวก่อนเน่อ ผมจ๋ำ
กิมิ กิริ อะหยังก่อ
กิมิทาเทวีหรือเปล่า ผมก็
ต้องออกเสียงชัดๆ นะ
ออกไปจะได้ กิมิทาเทวี
ครับ
แต่ว่าฉบับปื้นเมืองของเฮาเปิ้นว่านางอังสี
อังสี
อังสีครับผม
มือซ้ายมือขวากำหยังครับพี่
ครับ แต่เปิ้นจะขี่ควายเนาะ
ครับ
ขี่ควายมา มือซ้าย มา มือซ้ายนี่เปิ้นจะ มือซ้ายตังลุ่มเนาะ จะถือประคำ
ครับ
มือขวาบนนี่จะถือแว่น มือซ้ายลุ่มเปิ้นจะพาดบนตัก
อ๋อ
แล้วก็มือซ้ายบนน่ะจะถือผาลาครับผม ขี่หลังควาย
ครับ
เปิ้นก็จะเบนหน้า ลุกจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อ๋อ
สานไปเลย ตั้งแต่
ครับ
ตะวันออกเฉียงใต้ไปตะวันตกเฉียงเหนือ
ปี๋นี้ตี้ฟังตะกี้คือเปิ้นว่านางสงกรานต์นี่ขี่ควายมา
ครับ
ขอแอบกระซิบท่าน บก. ว่า ชัยวัฒน์กับทีมงาน phayaotv ว่า ปี๋นี้จิ๊นควายแปง <laughs> ปี๋นี้จิ๊นควายแปง
จิ๊นควายแปง
แล้วยังมีรายละเอียดอย่างอื่นแหมก่อครับ
แล้วก็ปี๋นี้นะ กาลกิณีจะอยู่ตี้หน้าผาก
หน้าผาก
ครับผม อ๋อ แล้วก็อะหยังนะ จัญไรจะอยู่ตี้กระหม่อม
กระหม่อม
ครับผม แล้วก็สี เปิ้นว่าสลี สีเนาะอาจจะอยู่ตี้หน้าแข้ง
สลี สีนะครับ หน้าแข้ง
ครับผม อ๋อ เพราะฉะนั้นหื้อเฮาเนี่ยเบนหน้าไปตางทิศอะหยังนะ ทิศตะวันออก
ครับ
ทิศตะวันออกตางนี้เนาะ
ครับ ครับ
นะ หื้อเบนหน้าไปตางทิศตะวันออก หื้อสระเกล้าดำหัว
สระเกล้าดำหัว
ครับ เพื่อปัดเสนียดจัญไรของ
ครับ นอกจากนั้นนะ
ปี๋นี้ อย่างเปิ้นฮ้องอย่างนะ ของขาวของแดง
เออ มันตึง
ตึงจะแปง มันตึงมี ของเขียวก็จะแปงอี้นะ ครับ เปิ้นว่านะ
เปิ้นว่าวันจันทร์เป๋นวันอธิบดี
ครับ
ฝนนะครับ ฝน ครับ บันดาลหื้อฝนตก 500 ห่า
ครับ
ในโลกมนุษย์ 50 ละ
50 เนาะ 50
50 ในมหาสมุทรแหม 100
100
หยอกไปละ 150
150 ละ
แล้วหลังจากนั้นตกในป่าหิมพานต์แหม 150 เป๋น 300 ละ
ครับ
และแหม 200 นั่นไปตกในจักรวาลปู้น แล้วหลังจากนั้นมาตกในเมืองมนุษย์แหมบ่เต้าใด
ครับ
หัวปี๋ฝนบ่ค่อยมีเต้าใด
ครับ
ก๋างปี๋ฝนดี
ครับ
และป๋ายปี๋บ่มีฝน
อ๋อ
ถ้าอย่าแห้งแล้งนักแกอยู่นะครับ แล้วก็นาคหื้อน้ำสองตั๋วนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ เนี่ย ข้าวกล้าในเรือกสวนไร่นาเนี่ย เก้าส่วนเสียไปหนึ่งส่วน
ครับ
ธัญญาหาร ภักษาหาร ผลาหารต่างๆ ก็ปอดีอยู่
ครับ
นะครับ ปี๋นี้เปิ้นว่าของขาวของแดงจักแปงอย่างนะครับ ประมาณนี้
ของเหลือง ของเหลืองแล้วก็สัตว์ปีกก็จะแปงนะครับ
ครับ นั่นน่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตี้เปิ้นได้ทำนายไว้
ครับ
นะครับเนาะ ทำนายไว้ก็เป๋นตี้ว่าฟังหูไว้หูต๋ามพิจารณา เพราะว่ามันเป๋นฮีตฮอยบ่าเก่าของล้านนาเฮานะครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ย ตำฮาต่างๆ ก็ขอหื้อยึดถือนะครับ ตี้เฮาได้อู้มาทุกประจ๋ำทุกสัปดาห์ว่า มื้อจั๋นทร์วันดี เกี๋ยงห้าเก้าเสียติ๊ดกับจั๋นทร์
ครับ ครับ
อย่างนั้นครับ
ยี่ 6 10 เสียวันอังคาร
ครับ 4 8 12
เสียศุกร์กับ
ศุกร์กับพุธเนาะ
ครับ
และ 3 7 11 แล้วครับ
เสียเสาร์กับพัด
อ๋อ นี่บ่ได้หื้อหวยเนาะ
<laughs> บ่ได้หื้อหวย
เดือน 3 เดือน 7 เดือน 11 เนาะแต่เฮาอู้เป๋นแบบท่องอี้บ่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าปี๋นี้ผมคำนวณผ่อแล้วว่าวันตี้ 16 เมษายนเป๋นวันตี้ดีตี้สุด คือตรงกับวันพญาวันตวย
14 15 16
ทำก๋านมงคลได้ทุกอย่าง
ครับ
นะครับ เฮียนกาท่องกาถาเยียะอะหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ขอหื้อแต่ละวา แต่ละวัด แต่ละตี้ แต่ละบ้าน
ครับ
จะยึดถือต๋ามตี้ผมอู้ไปนี่ก็ได้นะครับต๋ามตี้ผมกับปี้หนานอู้ไปนี่ก็ได้หรือใผจะเยียะต๋ามแบบเดิมก็ได้
ครับ ครับ
บ่ผิด
ครับ บ่ผิด นะครับ ครับ เอาแล้วแต่ความสบายใจ๋ของ
ครับ
ของป้อแม่ปี้น้อง
ป้อแม่ปี้น้อง ว่าเนาะ ครับแต่ท่านพระครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋
ครับ ครับ
ท่านได้กล่าวไว้
อ๋อ
แต่แล้วมีคนเขียนไว้ใน
ว่าจะใด
เอามาเผยแพร่ ครับ อี้นะ ครับ ว่าง่ายๆ ว่า วันหมู่เนี่ยหื้อนับถือเอาวันบ่ดี เอาวันพญาวันเป๋นวันเน่านะครับ ก็คือตี้ผมว่าตะเกียะ
ครับ
เขาจะนับถือวันตี้ 15 เป๋นวันพญาวันเหีย ทั้งๆ ตี้ปฏิทินเมือง 15 นี่เป๋นวันเน่า
ครับ
เปิ้นว่าสืบชะต๋าเยียะอะหยังต่างๆ วันตี้ 15 วันเน่าเนี่ย มันจักบ่ดีเปิ้นว่าอี้
ครับ ครับ
บ้านเมืองจะฉิบหาย
ครับ
ขุนนางจะบ่ดี เข้ากาปิดจะเข้ากาอะหยังของปูของฝังมันจะบ่ใค่เข้าท่า อันนี้คือกำตี้พระครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ท่านได้รจนาหรือว่าทำนายไว้นะครับ บ่ใจ้ผมสองคนอู้ เอาคนเดียวนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายที่สุด สุดท้ายของรายก๋านสัปปะกำนำมาเล่า
เอาปั๋นปอนดีกว่า เอาปั๋นปอนบ่
อันคนก้อมเนาะ
คนก้อม
อี้เนาะ ดีแหละ อี้เนาะ อาจจะ
จะในวันนี้ อี้เนาะ
บ่ใจ้เนาะ โอเค ฮับปอนเหมือนกั๋น
คือปี้หนานว่าเลย คือปี้หนานบอกเลยครับ
หัน ฉะนั้นกะปี๋ใหม่เมืองนะครับ ขออนุญาตปั๋นปอนเนาะ ไปหาปี้น้องตางบ้านตางจองนะครับ ดีและอัจจะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดี ไจยาทิฏฐีอันวิเศษ เหตุว่าอติกันโต ปี๋เก่าก็ข้ามล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดลอดเถิงเติงตัน เขาเจ้าเขาต้านตังหลาย
ครับ
นะครับ บัดนี้เขาเจ้าเขาต้านตังหลายก็บ่ได้ละเสียยังฮีต บ่ได้ลีดเสียยังประเวณี ก็ได้น้อมนำมายังน้ำขมิ้นส้มป่อย สุกันโทโอทกะ และตานะวัตถุปัจจัยต่างๆ มาขอสุมาคารวะยังต๋นตั๋วแห่งเฮา บัดนี้เฮาก็ได้ฮับเอาไว้แล้ว ขอต่อนี้ไปนา ขอเขาเจ้าต้านตังหลาย จุ่งอยู่ดีมีสุข หิปันมาก้าปันขึ้น มีโจคมีชัย จยะลาภสก๋าน จุเยื่องจุประก๋าน เป๋นตี้ฮักตี้หุมแก่มนุษย์และเตวดา ทำก๋านสิ่งใดสำเร็จมุ่งมาดปรารถนา จุเยื่องจุประก๋าน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ครับผม
เพราะว่าตางบ้านเปิ้นว่าขอปอนสั้นๆ นี่ ครับ สั้นสุดละ ครับ ขออนุญาตปิดท้ายรายก๋านประเพณีพิธีก๋านไว้เพียงเต้าอี้นะครับ
ครับผม
กลิ่นอายของปี๋ใหม่เมือง หื้อดื่มสังสรรค์ มีสติ
ครับ
อยู่กับป้อกับแม่กับครอบกับครัว ปี๋ละเตื้อ ทำบุญหื้อมีความจื้นอกจื้นใจ๋นะครับ
แม่นแล้วครับ ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี มีโจคมีชัยทุกผู้ทุกคนครับ
ครับ
เมือง phayaotv น้ำกว้าง ดินแดนถิ่นบ้านแห่งความงาม phayaotv เป๋นเหมือนเกลียวเจื้อกฟั่น หื้อมาร่วมใจ๋กู้บ้านเมืองพะเยา